บ่ได้เขายอมบ่ยอมดอก
บูบีบูบีบูมันก็มางี้อ่ะ
ตั้งแต่เตี้ยบ่ปล่อยให้กินฟรีเขาบ่เดินกันหรอกเนาะเดี๋ยวผู้เดินพี่เขายังคิดออก
ขึ้นไปเรื่อย
เขาไปถือไล่กินฟรีตัวนั้นคือเขา
เสร็จเสร็จตะเตี้ยอีกแล้วลุกลุกลุก
โอ้แต่เตี้ยเอ้ย
เอ้ย
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เอาไงดี
เฮ้ย เอาละวะ
โอ้ไม่เล่นด้วยเลย
ๆไม่เล่นไม่อยากเล่น
ไป
เนาะ รถไถเบิด
เอาไว้ก่อนก็ว่ากัน
จั่วเข้าไป
จวกไป จวกก่อน
จั่วเข้าไปอีกแล้ว
จวกไปอีกแล้ว
เอาไปเหมือนกัน
ไป
เฮ้ย
สองเลย
นะ
เตี้ยเบิดแล้วผมมีตาเดินแล้ว
มีมีไปใหญ่บ่มีนี่เด้นี่ตาเดินเออ
เอออ๋อ
นี่เด้ของฮอตด้วยกันตัวนี้
จับเจ้ากัน
อยู่ให้หนังนี่ไปเพิ่น
ทำบุญเลย
เออ ไปเรื่อยๆ
เสมอเสมอเสมอ
เสมอเสมอ
ขอทั้งพูดขอทั้งพูด
เอาก็นี่ก็นี่เออ
เออ
เฮ้ยมักจะเตี้ยสูงอะนี่
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
เท่ากันมา
จะไปเดินตัวเขานะ
ไปดิครับ
เมียน ไรเมียน
มาก็โลโซ่อยู่ไปไล่เบี้ย ไอ้ขึ้นฮอตไล่ฮะคุณเตี้ยขึ้นฮอต
ขึ้นมาได้
ขึ้นมาได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาที่ละ
ขึ้นไปโลด
ไล่กินนะพี่น้อง อ่าแพ้แล้วเอาดิ ปั๊ม
ตัวมีตัวอย่าง
หัน ตรงนี้จังไดเนาะให้กินสอง
ที่เดตัวอย่างพี่เด
ให้กินสองอ่ะดูดิ
เสมอ
เอาดิ
เออ
เออ ก็ดีเดตัวอย่างเขา
กินสองไปนู่นแล้วเข้ามุมนู่นแล้วหนึ่ง
เสมอกัน
ก็หนึ่งสองสามก็ถึงนี่ เออ
เล่นไหม ถ้าจะกินสองอันนี้เล่นไหม
เขาก็ตกนี่เขาก็ตกนี่เขาก็เดินอีกทีนึงแต่เขาเขาก็ตักมาอยู่แล้ว
เอาหนีบเลยบ้านนี้
นี่ไป
เขาก็กินคนละตัวอยู่
นี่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 เขา
ใจเย็น ตอนนี้เขาไปหาคนละตัว คือตั้งเยอะ
อ้าวเดี๋ยวเขาฮอตแล้วนะไปดิ
กินไป
เล่นทำไมอ่ะ
กิน โอ้โหเบอร์ฟี่อ่ะ ลงเชื่อ
หนีเสมอเขา ก็คือหมากที่ได้สองฮอตนี่ชนะได้ล่ะ อย่าให้หลุดนะบอกเลย
ใจหลุดเด้อใจหลุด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 
อะไร
เอาไป
เดี๋ยวทุกคนไล่เขามาอยู่
ไล่ยันอย่างเขาไล่หนีเขาเขาหนีเขามาอยู่นี่เขาหนีมันหนีแล้วเขากลับคืนจะมาตายฟรีตี
โอ้ไข่เรามาอยู่กลางเปียตัวนี้มันจะฟรี ตัวนี้เขาเขา
เขาเขาไปกันตัวโน
ไป
เออเขาก็เขาไปได้นี่
เปิดเปิดเปิด
เปิดเปิดตูดเปิดตูด
นั่นแน่มีครูด้วย
เออ
เก็บตังค์
เออเป็นต่อนิดๆเออ คุณลักษณะเลย ไปไหนจ๊ะ สึงอีกแล้วอ่ะ อินฮอต
ยื่น เขาจะต่อเหรอ
เสมอ
เสมอ
ไปจับคู่ก่อน
เหมือนยังไง ก็ไม่ยอม
พี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมต้องให้พี่หอมหนึ่งที ต้องให้พี่หอมตะลุย
อ้าวบอกว่าอย่างนั้นอย่างนั้น เออเขาคือฮอตสามอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่
เอาไปดิ
เขาเอาฮอตอุดไว้อ่ะ
ไหนอ่ะ
เออ
อุดก็อุดดิ
แล้วก็เดินขึ้นไปหรือไม่ เข้าฮอตเรากักเบี้ยแกไว้อ่ะ เอาฮอตอุดไว้ซะเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันดูกัน
มองหน้าเมื่อวานแกยังลุกมาเดินให้สติ เอาฮอตอุดเบี้ยไว้ ฮอตเขาทำอะไรไม่ได้เราดักคอแรงเขาอยู่อ่ะ
โอ้สองอย่าง
มีสองอย่างเดี๋ยว
หลายอย่าง
หลักแล้ว หลักเลย
มันไม่เอา
นี่เอา
อุดไว้แล้วก็เบี้ยเราขึ้นได้
ไม่ต้องไม่ต้องไปเนี่ยแหละโอเค
เอาเว้ยแดงฮอตสามแล้วจบแล้ว เอาวัดไปสิ
นนทำไมไม่เข้าวัด
โอเค
อาจารย์
โอเค
จะว่าเปิดกินเลยเดินเข้ามา เปิดกิน มันก็ไม่ได้มองอะไรเลย
โอเค
เสมอเสมอ
นะเป็นต่อ ไม่ ไม่ต้องรีบเข้า
อะไรนะอะไรเนี่ยงงอะไรเนี่ย
งั้นก็
ก็อย่าไปฟังมันมึงก็ไม่ต้องเข้าเพราะเดินไปเดินมาจนเสมอ
บอกว่าเอาฮอตอุดเบี้ยไม่ให้เบี้ยตัวนั้นลงมา เขาจะต่อสองยังไงก่อน เขามีฮอตตัวเดียวกลัว
ปิด ไป เปิด
แล้ว รักเลย
บางครั้งมันต้องเดินหาทายมั่งดิ อยู่แต่ในรูมันก็เสมอ
ใช่ เขากินสองเลยล่ะ
เขากินสองเราไม่ได้ไม่เห็นเมื่อกี้ฮอตเขาตัวเดียว
กิน ไหนตัวนี้กิน
ตามเลย มาง่าย
กิน
ๆโอ้ยหัวใจผมดอก
ปิดปิดปิด
ไม่ต้องกลัวกันยันหยดสุดท้าย
ดูนี่ดูเธอเขาถ่ายจะก้มหน้ากันสิ
เออแล้วจะชน
ยอมแล้วเหรอ
โดนสาม